อ๋อสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็อยู่กับเกม mellon playground เดี๋ยวก่อน ผมขอ โอเค โอเค แล้วก็อยู่กับเกม mellon playground มันก็ก๊อปมาจาก People Playground ไอพวกมนุษย์นะอันนี้มันคือแตงโม แตงโมอาขัน โอเค จะเลือกด่านไหนวะเนี่ย อืม โอเคไอสิวฉันคิดว่าเรานี่น่าจะไปปาร์ตี้กันนะ ฉันก็คิดนะไอตุ่ม เจ็บ เจ็บเจ็บกดยัง โอเค โอเค แล้วนายมีเพื่อนได้ยังก็เพื่อนนายยังไงแล้ว อ๋อลืมไปเลยลืมไปสปาเกี้ยงเลย โอเค เป็นไงฉันมีของว่างมาให้นายแหละ อะไรเหรอ ของว่างนั่นก็คือของที่นายอยากจะได้มันตลอดยังไงล่ะ โอเคแล้วมันเป็นอะไร โอเคเดี๋ยวฉันจะให้ดูนะ มันก็คือแตงโมอีทำไมชอบแตงโมอ้าวลองชิมดีมันโคตรอร่อยนะเอาไปเลย เอาแกโยนไปนี่แหละแล้วก็ฟักทองเฮ้ยของโปรดฉันเลยนะเนี่ย แล้วยังไงก็ตัวนายเป็นสีส้มนี่ อ๋อลืมไปเลยตัวฉันเป็นสีส้มนายคิดได้ยังไงนะเนี่ย สมองอัจฉริยะ ของฉันยังไงล่ะเพราะสมองเป็ดน้อยของฉันนะมันมัน มันฉลาด ไอคิวอ่ะอ๋อไอคิวเออ <laughs> สุขสันต์วันเกิดไอ้พวกโง่ <laughs> แกหัวเราะเกินนะ ใคร ฉันคือ วิญญาณตัวที่แกฆ่าเหรออ๋อเดี๋ยวไป เอ่อไอ้ตุ่มเลย ไม่ใช่ละ ฉันมีอะไรจะให้นาย โอ้ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงบ้านเลยมันจะตายแบบนี้วะ